DMG 50 แรงม้าราคาพิเศษอยู่ที่ 399,000 บาท เท่านั้นเองครับพี่น้อง 4 สูบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ยางหน้าครับ ขอบ 16 ยางหลังขอบ 28 นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของยูเนอร์นะครับ น้ำหนักที่ใช้งานอยู่ที่ 2,680 399,000 บาท เท่านั้นเองครับพี่น้อง ถือว่าถูกมากตู้แอร์เรามีให้ด้วยนะครับ บวกเงินเพิ่มอีกแค่ 40,000 บาท ราคานี้เฉพาะตัวรถเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง เพลาหน้าใหญ่ ๆ เป็นเพลาระบบปิดหม้อน้ำใหญ่ มีโช้คค้ำยันนะครับ ระบบพวงมาลัยบังคับเลี้ยวเป็นระบบ hydrostatic ที่ช่วยในการบังคับเลี้ยวซ้ายขวามีกระบอกไฮดรอลิกให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่หม้อน้ำอลูมิเนียมที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ นี่ครับดูโฉมหน้าของ B DMG